กราบสวัสดี FC ช่องสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาวันนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดกับแนวทางดีๆของเราจ้า วันนี้เราก็มาลงให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ มี3รัฐเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าที่ลาว VIP ของวันที่ 19 เราจะให้ทุกคนนะคะวิ่ง 9 รูด 8 นะคะทำการจับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 82 81 80 เลข 3 ตัวให้เป็นดังนี้เลยจ้า แล้วก็ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 8 นะคะ ต่อมาจะเป็นลาวสตาร์ VIP ของวันที่ 19 เราจะให้ทุกคนวิ่ง 3 รูด 0 ทำการจับมัดให้หมดเลยค่ะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น 05 04 03 เลข 3 ตัวให้เป็นดังนี้ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 0 นะจ๊ะ ต่อมานะคะดาวโจนส์ VIP วันที่ 20 เราจะให้ทุกคนวิ่ง 6 รูด 1 นะคะทำการจับมัดให้หมด จะได้เป็นตามนี้เลยนะคะ วิ่งบนรูดล่างได้เลยนะ แต่ว่าอันนี้จะได้เป็นตัวเจาะนะ ชุดเจาะให้เป็น 14 13 12เด้อจ้า เลข 3 ตัวให้เป็นดังนี้ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 1 นะจ๊ะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์สตาร์ของวันที่ 20 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 1 รูด 0 ทำการจับมัดตัววินนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ตามเหมือนกันทุกวันนะ เจาะให้เป็น 58 57 56 นะคะ เลข 3 ตัวให้เป็นดังนี้ได้เลยนะคะ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 5 เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นดาวโจนส์ปกติของวันที่ 20 วิ่ง 3 รูด 4 นะคะ เหมือนเดิมทำการจับมัดกันให้หมดนะคะ ทุกคนจะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น 4 7 4 6 แล้วก็ 4 5 ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 4 เลยเด้อจ้ะ ต่อมานะคะรัสเซียนะคะ รัสเซียของวันที่ 19 วิ่ง 3 รูด 4 นะคะทำการเหมือนเดิมนะคะ จับมัดกันให้หมดเลยค่ะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 4 7 4 6 4 5 เลข 3 ตัวให้เป็นดังนี้นะคะ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 4เด้อจ้า ต่อมาจะเป็นฮังกิตของวันที่ 19 นะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะ วิ่ง 1 รูด 7 นะคะทำการจับมัดบินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 7 4 7 3 7 2 เลข 3 ตัวให้เป็นดังนี้ได้เลย วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 7 ไปเลยนะคะ เยอรมันนะคะวันที่ 19 นะคะทำการวิ่ง 4 รูด 0 ทำการจับมัดกันให้หมดเลยค่ะจะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะชุดเจาะให้เป็น 70 76 เอ้ย 07 06 05 เลข 3 ตัวให้เป็นดังนี้นะคะ ชุดเจาะฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 0 นะคะแล้วถ้าใครอยากจะมีแนวทางดีๆที่ว่า ไม่เป๋นะคะแล้วถูกประจำถูกบ่อยมากๆเลยนะคะก็ทัก ID @B มาได้เลยนะคะคือเข้าฟรีนะช่วงนี้เข้าฟรีนะคะ เราจะดึงสมาชิกที่น่ารักน่ารักมาหาเรานะคะก็ทั้งนี้นั้นและถ้าใครสนใจอยากดูแบบพิเศษจากช่อง YouTube ให้ทุกคนทำการสมัครใน YouTube และคุณจะเห็นวิดีโอครั้งนี้นะคะเป็นคนแรกเลยจ้าคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ